อันนี้จะมามองชั้นรวยนะเธอไม่มีคไม่มีใครไปพูดอย่างนั้นหรอกฉันให้เธอได้ทุกอย่างที่เธอต้องการนะเธอมันไม่มีใครเสนอออก่อนหรอกมันมีแต่เพียงแค่ว่าโอเคพอเรามาคุยแล้วรู้สึกชอบแล้วเราก็ให้ได้เปิดไฟให้คุณดื่มได้ใช่ไหมเป็นไรเราเหมือนไฟหญิงเสนอว่าเออตอนนี้ฉันมีปัญหาอ่ะโอเคฉันชอบเธอฉันฟังแล้วฉันเห็นใจมันมีความรู้สึกในใจสูงกันเขาก็ยื่นให้ แต่ชนิดว่าโอ้ฉันมีร้อยล้านผันล้านมาคุยมันมันหายากไม่คนส่วนมากถ้าเขาทํางานขนาดนั้นจริงๆแล้วมีเงินเยอะๆจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ต้องไปเสนอตัวให้คนอื่นเลยแไม่ต้องไม่ต้องไปบอกว่าให้ใครแบบว่าโอ้เออฉันมีหน้าที่อย่างนี้การงานอย่างนี้เงินเดือนเท่านี้ไม่มีใครไปพูดโอ้ถ้าพูดตรงนั้นนะแจ็คพอรเลยนะไม่มีใครพูดแจ็คพร์เลย ก็มีแต่คนไทยนี่แหละมองยังไงมองการแต่งตัวหรอค่าแต่งตัวสําหรับฝรั่งไปเมืองไทยก็มองไม่ออกสํเหร็จผีใส่กีแตะรองเท้าแล้วแต่อืมเขาไปฮอลิเดย์จะให้เขาไปเดินผูกแอกไทยหรอไม่ใช่นักธุรกิจหนูบอกเลยว่าการแต่งตัวก็เหมือนกันเพราะว่าคนบางคนแต่งตัวดูดีตั้งแต่หัวจนเท้าไม่มีตามตินี่เขาก็เยอะใช่แล้วไม่จ่ายเขาด้วยโกงเขาด้วยอะไรอย่างงี้ตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะอยู่ที่นี่แค่วัดกันเนี่ยไม่กี่คนเนี่ยเอา วัดกันตรงไหนพี่จ๊ะวัดตรงไหนที่รู้จักนะฝ <c oughs> รั่งรวยๆเดินแบบซิมเปอร์เลยนอนตรงไหนก็ได้ถูกๆชิวๆเขาไม่มองไอ้คนจนมนุษย์เงินเดือนนี่โอ้โหโรงแรมห้าดาวนะอ่าเงินฮอลิเดย์ปีนี้นเขาก็พออยู่แล้วคนเดียวใช่ไหมแต่งตัวเลิศเพื่ออวดสาวเพื่อสา,าวชอบคนรวยนี่ อ่ามันอยู่ที่ดวงเจ้าของฟาร์มที่หนูอยู่พี่เห็นไหมตอนที่เกขับรถตัดใช่เห็นปะทำงานหามรุ่มหามข้าถ้าพี่มองเขาพี่จะไม่รู้เลยว่าเขาคนรวยก็ในเกตดพรีเมียมไงเราไม่รู้ทันแล้วสภาพอยู่เนี่ยบ้านหลังข้างๆนู่นอ่ะตรงข้างที่ว่าไปนะเขาเป็นวังด้วยซ้ำสาเชื้อเจ้ามาไปดูสภาพเขาเดินธรรมชาติธรรมดาเออจริงเงินมัน เรามีพอมีพอกินสําหรับหนูเราอย่าไปมองว่าเขามีเท่าไหร่มองแค่ว่าเราเขายื่นให้เราเท่าไหร่อืแล้วพอใจในสิ่งที่เราได้แค่นั้นเองนะจริงสําหรับหนูนะสําหรับหนูนะคือคือไม่มีอ่ะคือเขาคือเราหาด้วยกันกินด้วยกันทําด้วยกันอันนี้เป็นชีวิตที่เรามาวัดกันขึ้นมาเราอยู่ด้วยกันมีความสุขแบบนี้แล้วอ่ะหลายคนมองเข้ามานะจริงหลายคนมองเข้ามาจะคิดว่า แฟนหนูซัพพอร์ตให้เงินไงแฟนซัพพอร์ตให้เงินดูเล็บนางก่อนดูเล็บนางต้องบอกเงี้ยดูเล็บนางค no ไม่ใช่ไม่ใช่ b e ่ u t i f u l walk see you did you pay anything for me ever no เรครับครับนครับยล่ส you know we we s t a understand everything because we are here in Europa and I s look is under like a man have to pay everything for l i k like me h they ask I say I joy I do everything we we share together oh no if they have husband from Europa ah uh, the husband had to pay abby Yeah, and they they rage. No no no, we pay. don't share one thing. I think the most of the women we have this up the guy don't have put up and you know that. Yeah. They don't need to share. <laughs> <laughs> and yes. Then... <laughs> เนื้อบ้านบ้านเราคนละครึ่งยังไงก็คือใ <c oughs> ช่อันนี้คือชีวิตแต่เราแต่ว่าโอเค we are happy because we can be are here already we know <c oughs> together he can share he love อะไร that is after but this life begin okay I need people to take care me <Yeah. S 2> ah the first ah okay he come he can take care begin I'm happy what he can give after done we do together yeah t h a t why we stay long how How more long today, I tell myself, I tell him, how long more, uh, English not so good, sorry, yeah? Uh, I love him more. Yes. Yeah. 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 No! <laughs> <laughs> not this, for, not this for, oh! Not the for last money. moment for me! Yeah. <laughs> uh, him hard, uh, everything what he do for me. Yes. Not for money. No. Uh, I can find money myself. Yeah. <laughs> yeah. <laughs> Mm -hmm. and you mm -hmm. then kill moose what you gonna say uh, yeah nothing nothing <laughs> English, silence is golden yeah. <laughs> A lot of those silence mm -hmm. you know silence with uh, him you know every single uh, day the first step in the morning morning good morning come up and then after all oh, afternoon <laughs> <come>. <laughs> oh, i just want to eat something can you make me something now we're gonna eat something mm -hmm. ah, okay i'm gonna make it after finish eat then lay off the tab. that's quiet we okay. no more talking all day <laughs> it's the gonna sea. be me alone ah, talking to the wall without no noises yeah. coming up okay. nothing just <laughs> only my voice come through oh yeah i talk to myself all alone mm -hmm. <laughs> something like that we talking with i talking with peter before yeah. like months ago and am saying uh, I'm not allowing you to die because if you die, no. I mean, because you look after me, like you massage everything. my feet every day, you make what, me a cup yeah. of tea every day, and the, the without bones. you, who gonna clean my house? She's itself, gonna miss so you that way. I can't. Yes. That's what you mean? I can't let you go anywhere. Okay. <laughs> me too, because he is watching everything. We <laughs> just the, the control. control now. The dish is controlled. Oh, right. <laughs> dish is controlled. It's yeah, true. I can, can, can love this question. Do I'm lucky one. Sometimes him do that. And a lot of time, uh, now I have the the helping you know the, the wash machine inside just put everything inside yeah. it's done and just clothes, put the button on done that's my job that's <laughs> oh that's your job <laughs> and that's it oh. and that's, how about uh, make the bed every day well it's making it's only really got a lot of the quilt cover it takes yeah, one. But it has to look perfect every day it has to look perfect it's not broken อีกเรบางที่สักทีเซมกันได้ฟังก่เด้อพี่น้องบมบนี้ขาดเขาไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันชีวิตมันอยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วจริงเวลาเขาป่วยหนูเครียดมากหนูน้ำหนักหนูลดไปตั้ห้ากิโลเออฮะเอ was in อสในฮอสพิตอ l ์ s ามปี e ่้าส์้าโลเนีราะ s ่านี่ยเ l ราะวี่ And then he came back and it's had to it, went back to second operation. It's right through COVID time, so no one could visit you in COVID hospital. Mm -hmm. And in I'm in the middle of nowhere. I'm in the middle of nowhere. I want thing I I I get I get thing something now in the moment he wants to close his eyes huh him remind dad that he had to wake up because his her coffee had to come in the morning huh? and her water had to be ready wait no no he not wake up how to wake up morning. you wake up before me and then you went <laughs> from right? our bed to our <laughs> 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 <technic> เราแล้วเขาจะไปนอนในสเปรเบดเพราะว่าเขาจะเล่นคอมพิวเตอร์อะไรของเขาแล้วเขากลัวจะเราจะตื่นพอเราตื่นปุ๊บตาเรายังไม่ลืมเราจะเรียกเลยป้าป้าป้าฉันตื่นแล้วพอเรียกป้าป้าปุ๊บนี่เขารู้เลยครับุชีแล้วกินแล้วก็มีอยู่ใช่ไหมแต่ just I just know that in England in England they they take a coffee already early morning I think after it's about um nine o'clock. Nine o'clock. How can <laughs> it I'm already. No <laughs> <laughs> yeah, Half eight maximum. Mm -hmm. About what? half eight. Seven. Never seven. Yeah. I mean oh, never eight. Oh my god. <laughs> <laughs> she, no, she's very lazy. No. <laughs> half eight quarters an hour she has her bath. <laughs> เราต้องไปทำงาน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 ทำงานเต้องไปทนเรทำงานราต้อนเต้องไปทนเราปทำงานราตานเรปทำงราต้องไปทานเราต้งนเร้ปานเราตงานเราตอนเราทำงานเรงไปทำงานเรตอนเรางไปทำงนเรองไปทำงานเรองไปทนเรางไปท้องไปทำงานองปทองไปทนเ้องทำงานเ้อไปานเร้อานเราต้อราต้องไต้องทำนเต้องไ้ไปทำานเรงานเราตราต้อปราต้านเต้งนเราต้องไนเ้อไปทำาต้องานเราตตปราต้านเนเรานเ้ ฟังออเดอร์พี่นองนี่แหละคือไลฟ์สไตล์ของคําว่าเนื้อคู่นะคะคู่ชีวิตจริงๆนะคะ,น,ะ,คะนี่คือคู่ชีวิตจริงๆแล้วภาษาก็จะยุ้มหัวกันบ้างนะไม่มีสุดอย่างเดียไม่โบใช่เขาเรียก <c oughs> วย่าทั้ <c oughs> <đấy. S 2> งสุดทั้งทุกแล้วก็แต่ตอนยุ้มหัวเรายุ้มหัวไม่ให้คนรู้ไม่ให้คนข้างนอกเห็นเพราะว่าให้เกียรติเขาไงไม่ไม่ให้เกียรติเราสองคนนี่แหละเราต้องยุ้มหัวกันข้างนอกอยู่ยุ้มหัวกันในห้องปิดประตู ถ้าเกิดลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บไนยพร้อมรับลูกค้ามาที congratulation that's for how many years you are together now n i e n i oh my goodness too long it's too l 24 7ยิ่งซีชั่ววววัน work together ทุกคน I think <coughs> I cannot work and stay with him like you and Salah, you know. So <laughs> yeah. Begin to work, begin to fight. You know cat fight, how <laughs> gonna <good laughs> be? You know what? When, when we work, we barely barely argue. Yeah, because we don't be very busy with customers. Um, so. And also yeah, we yeah, already yeah. said oh you do this work. this this is your task. You go and mm. don't say เอ how to do it just go and give me the result and I do what I have to do อ่าไม่้งว่าแบ่งงานจนเรียกวแบ่งงาน้กเดียรถ้าแบ่งงานเขาเรียกว่าเข้าขาทํางานเข้าขาแต่พี่จ๋ากับแฟนเขาบอกเมื่อกี้ทํางานยังไงมันก็ไม่เข้าขามันจะเป็นแมว แต่แต่เรา We a d i s a g r e e m e at home and o อาคิว s o m มีอาคิวแต่ว่าถ้าอารคิวถ้าอาคิวกว่าถ้าหนูบอกว่าเราต้องนั่งคุยกัน